ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดีดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียโดยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้นดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทตาหลุดลอกตอหินต้อกระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเล่นเป็นเวลานานตาแห้งหุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแท t ค